สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild กันนะครับผมนะ วันนี้เราจะมาแก้ศาลเจ้ากันนะครับผมนะ ศาลเจ้าที่มีดอกไม้ล้อมรอบกันนะครับผมนะ ศาลเจ้านี้ครับจะอยู่ตรงทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับของปราสาทไฮรูนะครับผมนะ เราก็จะเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับผมนะ โปรดช่วยระวังดอกไม้ด้วยนะคะ ฉันปลูกมันอย่างยากลำบากเหลือเกิน อ่า ไม่ช่วยนะครับ เดินชนไปเลย ไม่นะ เธอไม่ควรไปโดนดอกไม้พวกนั้นนะ พวกมันเจ็บปวดมากนะ อ๋อ มารอบนี้ครับ แกล้งหน่อยครับผม จะใช้ธนูไฟ เออ เปลี่ยนเป็นธนูระเบิดดีกว่า <laughs> เผาเลยครับ <laughs> กี่ครั้งแล้วจะต้องให้พูดอีกหรือไง ช่วยดูแลมันด้วย ดอกไม้พวกนี้มันมีชีวิตนะรู้ไหม <laughs> เอาละ อ่ะอีกรอบนึงครับผม อ่า คราวนี้เอ๊ะมาแปลกๆ กี่ครั้งแล้วเหรอเนี่ย ฉันบอกเธอไม่รู้ไปกี่ครั้งแล้ว ครั้งนี้เมื่อไหร่เธอจะเข้าใจ ทำไมเธอไม่เข้าใจเอาซะเลย ไม่ไหวแล้ว เจ๊ครับเจ๊ เจ๊โมโห ฉันปลูกดอกไม้พวกนี้ทุกวัน วันแล้ววันเล่าแต่เธอก็ยังไปโดนมันอีกพอกันที ฉันจะทำให้เธอเข้าใจว่าดอกไม้นี้มันมีความรู้สึกนะ อ่า เรียบร้อยครับลิง โอ้ โดนเจ๊จัดการไปเรียบร้อยครับ หมอบนอนไปเลย <laughs> อ่ะ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยววิธีเข้าศาลเจ้านี้ครับ เราก็คือ เราจะต้อง อ่า เดิน เดินเข้าไปครับผมนะ พยายามลอดไม่ให้โดนดอกไม้นะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเดินใครอยากจะใช้วิธีสะดวกก็คือเอาพลังลิวลินะครับผมนะ อ่ะล่อนขึ้นไปข้างบนเลยจะได้ไม่ต้องโดนฮะ แล้วก็จะมาเข้าศาลเจ้า Hila Rao ชายนะครับผม แล้วก็จากนั้นก็ activate ศาลเจ้านะครับผม อ่ะ เปิดศาลเจ้าได้เราก็สามารถเคลียร์ quest ตรงนี้ได้นะครับผม Watch out for the flower พอเข้ามาในศาลเจ้านะครับผมนะ เดี๋ยวเราต้องมาแก้ puzzle กันนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีน้ำไหลอยู่ฮะ ผ่านลงมาแล้วก็มีไม้นะครับผมนะ ลอย ลอยแพลงมาครับ เราก็ เดินข้ามมาเลยครับผม ไม่ยาก อ่ะ อันนี้ อันนี้ใครก็จะรอไม้ก็ได้ฮะ แล้วก็กระโดด ยืนบนแท่นไม้ก็ได้ แต่ว่ามีวิธีง่ายกว่านั้นคือเอาใช้พลัง สร้างแท่น ผลึกน้ำแข็งนะครับ เกาะไป ตรงนี้ผมเห็นกล่องละเดี๋ยว สร้างผลึกน้ำแข็งนะครับเข้าไปใกล้ๆก่อน แล้วก็ใช้พลังแม่เหล็ก ดึงกล่องมา แล้วก็ยกไว้ตรงนี้ แล้วก็สร้างผลึกน้ำแข็งครับผมนะเดินเข้าไปแล้วก็เข้าไป เปิดกล่องได้ ได้โอปอมาครับผมชิ้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จะมีแม่น้ำครับลอย ถังระเบิดมานะฮะเราต้องเอาถังระเบิดโยนไปฮะแต่ว่ามีวิธีง่ายกว่านั้นฮะเดี๋ยวเราจะใช้ ธนูระเบิดแล้วกัน ระเบิดกำแพงหิน ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถเก็บโดยการสร้างแท่นผลึกนะครับ ยกกล่องนี้ก่อนเดี๋ยวจะเก็บของ อ่าเราได้ไอซ์แอโร่มาครับตรงนี้เดี๋ยว ก็ เข้าไปข้างในครับผมแล้วก็จะเข้าถึงห้องนักบวชนะครับผมศาลเจ้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับผมนะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับขอ ช่อง TGT Channel ครับผมนะไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วก็เดี๋ยวมา รับชมคลิปศาลเจ้าอันอื่นต่อไปนะครับผมนะไปก่อนครับสวัสดีครับ